ครับสวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับคู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานของบริษัท World Class Innovation กับผมสหภาพกาญจนะหิรัญพลวันนี้ผมยืนอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์อยู่ท่ามกลางสวนหน่อไม้ฝรั่งซึ่งเจ้าของสวนมายืนหน้าบ้านแต่เช้าทุกเช้าแกจะพูดว่า A บวกบวกบวก ต้นตรงดอกตูมไม่ต้องสวมหมวก <laughs> แกมีสโลแกนแบบนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับเจ้าของสวนเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสามท่านเอารายงานตัวให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับว่าเป็นใครมาจากไหนอ้าวท่านแรก
สวัสดีค่ะครับ
อ่าผมชื่อดำรงบัวสนอครับ
ดำรง
บัวสนอ
ค่ะ
บัวสนอครับท่านที่สอง
ครับ
อันนี้สาวรักษ์บัวสนอนะคะแฟน
สาวลักษณ์บัวสนอเป็น ภรรยา
ภรรยา
ท่านที่สามครับ
ค่ะพัสรินอนันทนาบุรินทร์ค่ะ เป็นผู้แนะนำพี่ทั้งสองค่ะ ให้ได้ใช้คู่หูมหัศจรรย์ของเราค่ะ
ครับ ทีนี้ก็จะมาถามพี่ดำรงนะครับว่าหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยปลูกทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ห้าไร่ครับ
ห้าไร่
ห้าไร่ครับ
ห้าไร่เนาะ
ครับ
เอ่อมันบำรุงรักษาเนี่ยยากไหมขั้นตอนการบำรุงรักษาหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยครับ
ก็ไม่ยากครับต้องใส่ใจดูแลนิดนึง
ครับ ฮะ
ถึงจะได้ผลผลิตที่
ครับ
ที่เต็มประสิทธิภาพอะครับ
ครับเดิมทีเนี่ยใช้ยังไงบ้างมีปุ๋ยมีอะไรใส่ยังไงบ้างเดิมที
เดิมทีเราก็ใช้ทั่วๆไปอะครับ
ครับ
แต่ทีนี้พอ
อืม
อ๋อจ้ะ
เรามาได้คู่หู
ได้คู่หู
ครับนำมาใช้
ครับ
โดย น้องเขาแนะนำมา
อ่า อ่าคนแนะนำ
ครับ
<laughs> อ่าต้องถามไปฝั่งโน้นเลย
คนแนะนำมา
มายังไงถึงมาถึงนี่เลยเนี่ยนะครับนครสวรรค์เนี่ยไปยังไงมายังไงครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือจากบ้านไปตะจากเล็กๆแล้วค่ะ ทีนี้เออเราคู่หูเราดีขนาดนี้ เราก็นึกถึงพี่ชายของเราพอรู้ว่าพี่ชายของเราอ่ะได้ปลูกหน่อไม้ฝรั่งเฮ้ยลองให้พี่ชายเราใช้ดู
ครับ
ก็เลยโทรมาคุยกับพี่พี่คู่หูเราดีมากๆเลย พี่ลองไปใช้ก่อนหน่อไม้ฝรั่งนะ ขนาดอย่างอื่นยังใช้ดี ถ้าหน่อไม้ฝรั่งมันจะยอดเยี่ยม แล้วมันอาจจะเพิ่มผลผลิตให้พี่และลดต้นทุนให้พี่
อืม ครับ
ก็เปิดใจเขา พี่เขาเลยบอกเออลองมาสักชุดสิว่ามันจะดีจริงไหมพี่จะลองดู ก็ส่งมาให้พี่เขาลองหนึ่งชุด
<laughs> หนึ่งชุด
พอเขาก็มาลองฉีดพี่เขาลองฉีดเท่าไหร่นะคะหนึ่งชุดนั้น
สอง
หนึ่งชุด
มามาแบ่งฉีด
สองงานลุง
มาแบ่งฉีดเท่ากับหนึ่งถังกะลอนนะครับช่วงแรกฉีดประมาณสองไร่
สองไร่ก็
สองไร่
สองไร่ก่อนครับ
คือว่าที่นี่มีห้าไร่
อ่าครับ
ค่ะ
ฉีดก่อนสองไร่ทดลอง
สองไร่ ทดลอง
ค่ะ
ทดลองยังไม่มั่นใจ
ฉีดครับครับ
สองไร่ก่อน
สองไร่ก่อน
ฉีดสองไร่แล้วเป็นยังไง
ก็รู้สึกมันดีขึ้นนะครับแล้วก็ต้นเขียวแล้วก็หน่อหน่อเขาจะขึ้นสวยตรงตูม
ต้นเขียว
ครับหน่อตรง
หน่อตรง
ตูม
ตูม
ยืดเร็ว
ตูม
ยืดเร็วโอ้
ครับ แล้วก็หน่อใหญ่
อ๋อหน่อใหญ่เลย
ครับ จะเป็น A A เยอะมากครับ
A เยอะ
A เยอะมากครับ
คือเกรดมันใช่ไหมมันจะมีเกรด
ครับเกรดได้เกรด A ตลอดครับ
ค่ะ
เกรด A
ค่ะ
น้ำหนักดี
มัน
ค่ะ
น้ำหนักดี
ครับผม
ค่ะ
คือหน่อไม้ฝรั่งมีเกรด A เกรด
ค่ะ
B และเกรด C
เกรด C ใช่ครับ
ค่ะ
หลังจากพี่ใช้คู่หูพระจันทร์แล้วเนี่ย
กลายเป็น
กลายเป็นเกรด A
A
A
เยอะ
A
เยอะครับมากครับ
อ๋อเนี่ยที่พี่ตื่นมาแต่เช้า
A
A
ใช่ครับ
คือตัวนี้ใช่ไหม
A ตีสี่ตีสามทุกวันครับ
ตีสี่เนี่ยพี่ตื่นขึ้นมา A A
ใช่ครับ
A นะต้นตุ้ม
ใช่
นะ
ต้นตูมหน่อตรง
ต้นตุ้ม
ค่ะ
นอต้อง
ครับ
ใช่ค่ะ
ไม่สวมหมวก
ไม่สวมหมวก
อ่ะ
อ่ะไม่สวมหมวกคืออะไรคืออะไร
ที่สำคัญของ
หมวกก็คือว่า พันธุ์ที่สวมหมวกคือพันธุ์ที่ขึ้นมาแล้วเขาจะบานเลย
ครับ
มันซึ่งไม่ได้ราคา
อ๋อ
แล้วเราก็เลย พอมา
ใช้ตัวนี้เนี่ย
ใช้ตัวนี้แล้วก็ให้หน่อหน่อหน่อพันธุ์ของเราจะเป็นหน่อตูมพอใช้ตัว
ใช้คู่
ครับ
นี้ปุ๊บมันจะขึ้นเร็ว
เออ
เราจะเก็บผลผลิตได้เร็วครับ
เรียกว่าไม่ต้องสวมหมวกเลย
ไม่ต้องสวมหมวกเลย มันจะตูมมาตลอดถึงมากเคียงหัวเข่าเราก็ยังตูมอยู่
อืม เกรดเอ
เกรด A ด้วย
ครับโอ้เนี่ยที่พี่ตื่นมาตีสี่เพราะอย่างนี้นี่เองนะครับเดิมที่เคยเห็นแบบนี้บ้างไหมล่ะ
<laughs> ครับ ใช่ครับ น้อยมากครับ
น้อยมาก
ครับผม
<laughs> ครับเทคนิคมียังไงบ้างเอาฉีดยังไงเนี่ยเอาฉีดยังไงอัตราส่วนนะ
อัตราส่วนก็ น้ำยี่สิบลิตรครับ
น้ำยี่สิบลิตรครับ
ครับใส่ ใส่เวอร์แพนของเราหนึ่งช้อน
เวอร์แพน หนึ่งช้อน
หนึ่งช้อนที่เราให้นะครับ
อ่าหนึ่งช้อนเล็กๆเนี่ยครับอืม
ครับผม แล้วก็ไคโตซานของเรา สิบห้าถึงยี่สิบ ซีซีแล้วแต่
สิบห้าถึงยี่สิบซีซี
ครับ ครับ แล้วแต่หน่อไม้ เราดูพื้นผิวหน่อไม้ว่าจะเป็นยังไง
อืม ครับ ครับ
ถ้ามันเขียวดีปกติเราก็ใส่สิบห้า
อ๋อใส่น้อยหน่อยถ้ามันเขียวอยู่แล้วเนี่ยนะ
ครับ ครับแต่ถ้ามันออกสีเหลืองหรืออะไรเราก็เพิ่มเข้าไปเป็นยี่สิบ
ครับ อืมอืมครับ
ยี่สิบซีซี
ผมเห็นอันเนี้ยอันเนี้ยสีแดงๆเนี่ยคือเมล็ดพันธุ์มันเมล็ดใช่ไหมพี่
ใช่ครับ เป็นเมล็ดพันธุ์
ครับเมล็ด
ที่เขาสมบูรณ์
มันเขาขายยังไงไอ้เมล็ดเนี่ย
เมล็ดเราก็เก็บเก็บเก็บไปแล้วก็ไปบี้เอาแต่เม็ดข้างในครับ
ครับ ครับ
ก็ขายเป็นกิโลขายเป็นขีดนี่เลยครับ
เป็นกิโล
ครับผม
ผมเห็นพี่เก็บไว้เยอะเลยอ่ะ
เก็บไว้หลายอยู่
หลายกิโล
ครับ เพราะช่วงนี้ได้เม็ดเยอะอยู่ครับ
หนึ่งเม็ดมันจะเอาไปปลูกมันจะออกมากี่กอ
นี่เลยครับหนึ่งเม็ดเนี่ยเราปลูกหนึ่งเม็ดนะครับ
ครับ
พอสักประมาณผ่านไปสักประมาณหกเจ็ดเดือนเขาก็จะขึ้นมาประมาณห้าหกต้น
ห้าหกต้นอืม
ครับ แต่ถ้าผ่านไปเป็นปีเขาจะขึ้นเยอะเลยแค่เม็ดเมล็ดเดียว
โอ้ครับ
ก่อนใช้อ่ะก่อนใช้พี่เขาอ่ะได้หน่อเอแค่สามสิบใช่ไหมคะ
อืม
ครับประมาณ
เออเออเอาเล่าสิ
แล้วหลังจากใช้อะคะ
ถ้าเราเปรียบเทียบหน่อไม้ประมาณเจ็ดสิบโลก็จะได้ A ประมาณสามสิบบางทีก็ไม่ถึงบางทีก็ยี่สิบรวมประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่หลังจากเราใช้ตัวนี้มาถ้าหน่อไม้ประมาณหกสิบเจ็ดสิบโลเราจะได้ A ไปสี่สิบห้าสิบโลเลยครับ
โอ้ยฟังแล้วอยากจะหงายหลัง
ใช่ครับเยอะจริงๆมันจะอยู่
<laughs> ตกใจ
B กับ C แค่ประมาณสิบโลเองครับ
เลอ
ครับผมประมาณนี้ครับ
หน่อไม้เก้าสิบโลเกรด
ใช่
A เนี่ยเจ็ดสิบโลเลย
ใช่ครับเจ็ดสิบโลเจ็ดสิบ
นี่นี่อานุภาพของ
เจ็ดสิบห้าใช่ครับ
คู่หูมหัศจรรย์ของเรา
เพราะใช้ตัวนี้มาตลอดไม่เคยทิ้งเลยครับ
ครับ
ตั้งแต่ใช้มา
กี่กี่ปีกี่เดือนแล้วเนี่ยใช้มา
สองปีกว่าแล้วครับ
สอง สองปีกว่า
ครับสองปีกว่าดีแหละ
หน่อไม้ฝรั่งเนี่ยที่พี่ทำออกมาออกมาเนี่ยมันดีอย่างเนี้ย ได้เกรด A เนี่ยอยากรู้ราคาที่ไปขายเนี่ยราคาเขา จัดสรรยังไงบ้าง
เกรด A ก็เป็นกิโลครับ โลละร้อยห้าสิบบาท
ครับ เกรด A
ร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ครับ
เกรด B ล่ะ
เกรด B เกรด B ร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยบาท
ครับ
เกรด C
เกรด C ก็เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบอืม
ครับที่ผ่านมานี่ครับที่ทุกวันนะครับ
ครับที่ผ่านมา ครับ ก็พี่ขาย
ครับใช่ครับ
เกรด A เยอะ
ใช่ครับ ได้ A ได้ A เยอะครับ
ประมาณกี่กิโล
เยอะมาก
ที่พี่ไปขาย
A ตอนนี้ช่วงนี้มันไม่ใช่หน้าฝนก็จะได้ประมาณหน่อไม้เจ็ดสิบ
อืม
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าๆก็จะได้ A อยู่ประมาณสี่สิบเจ็ด
ครับ
สี่สิบแปดโล
โอ้ โอ้
เกือบห้าสิบอะครับ
โอ้เยอะ เยอะเลยเยอะเลย
ครับ
ทีนี้อยากจะถามพี่ดำรงนะครับว่าความแตกต่างที่พี่ใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ย กับที่ยังไม่ได้ใช้เนี่ย เห็นความแตกต่างยังไงบ้าง
ต่างเยอะมากครับ
ครับ
เพราะตอนเราไม่ได้ใช้หน่อไม้นี่จะมีอายุเก็บได้สามเดือนจริง
อืม
แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้ตัวนี้อาจจะไม่ถึงสามเดือน
ครับ
ครับ เพราะเขาจะประมาณสองเดือนครึ่ง
ครับ
แต่พอเรามาใช้คู่หูแล้วเราเก็บได้ถึงสามเดือนสามเดือนครึ่ง มันก็จะยืดอายุขึ้นไป
โอ
แล้วก็นอเอจะไม่ลดเลยครับ
้ ครับนอเอ
จะขึ้นเรื่อยๆครับ
อ๋อ มันมันจะงอกมาเรื่อย
อ่าใช่ครับ ถึงสามเดือนเราก็ยังได้ A เยอะอยู่ ถ้าเราไม่ได้ใช้ตัวนี้ มันจะได้ประมาณสองเดือนครึ่งนี่จะไม่ค่อยมี
ๆครับ
A แล้วครับจะลดหมดเลย
อืม
จะมี B กับ
อืม
C แต่หน่อเยอะเหมือนเดิมแต่น้ำหนักไม่ได้
อ๋ออ๋อ ครับ
พอเราใช้คู่หูปุ๊บมันก็ได้ A ขึ้นมาจนจนยันเพดานนะครับ
อ๋ออ๋อ
ประมาณสามเดือนครับ
คือมันเป็น A มันก็คงเป็น A ของมันอยู่อย่างนั้นเลย
ใช่ครับ แล้วจนต้นเรานี่จะแย่จริงๆ
อืม
เราก็ต้องถอน
ครับ ต้องถอน
แต่ก็ยังเป็น A อยู่
ครับ อายุมันก็ยาวขึ้นด้วยโอ้สามเดือนครึ่งซึ่งปกติก็ประมาณสามเดือนใช่ไหมครับ
ครับยาวไปประมาณสามเดือนครึ่งได้สามเดือน สามเดือนนี่เต็มที่นั้นก็จะประมาณสองเดือนครึ่ง
อ๋อ ครับ ครับ
ก็โรคเชื้อราอะไรก็เบาน้อยลงครับ
คือคือศัตรูของไอเนี้ยตัวเนี้ยหน่อไม้ฝรั่งคือมีอะไรมั่ง
ครับ อ่าเขาจะเป็นเชื้อราพวกเพลี้ย
เชื้อราเพี้ย
ครับ
ครับ จะเป็นแบบนี้
ครับ เราก็ช่วยได้
ช่วยได้หลังจากใช้ตัวนี้นะพวกนี้ลดลง
ครับ ลดลง
อ๋อ ลดลงเยอะไหม
ก็ลดลงได้เยอะมากครับ <laughs> พวกเชื้อรานี่เยอะเลยครับ
อืมอืม ครับ
พวกนี้ถ้ามันเจอน้ำเจออะไรปุ๊บมันจะราเร็ว
ครับ อืมอืม
แต่พอเราใช้ตัวนี้ปุ๊บมันจะเนี่ยขนาดสามเดือนแล้วยังเขียว
โอ
อยู่อย่างนี้อ้ยู่เลยปกติเราจะไม่มีแล้วครับ
ครับ ครับ ครับ
จะเหลืองเหลืองหมด
อืม อืม
ครับ
เห็นบอกว่านอกเหนือจากหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยเอาไปใช้อย่างอื่นด้วย มันมีอะไรบ้างที่ไปใช้อย่างอื่นเนี่ยครับ
ก็มีมะพร้าวมะพร้าวน้ำหอมครับ
มะพร้าว อืม
มะพร้าวน้ำหอมของเรา เราปลูกมาตั้งแต่ต้นเล็กๆอะครับ
ครับ
ต้นโตสักประมาณสามสิบเซน
อืม
แล้วได้ประมาณสองปีสองปีก็เริ่มติด
ครับ
จันทร์ติดดกมากครับ รอบ
อืม
ต้นติดทุกต้นเลยครับ
ครับ พี่ไปฉีดฉีดแบบไหนเฮีย
ฉีด ฉีดฉีดเจ็ดวันสิบห้าวัน
ฉีด
ฉีด
อืมเจ็ดวันสิบห้าวันก็ฉีดพ่นเลย
ครับ เจ็ดวันสิบห้าวันแล้วแต่ครับว่า
ครับ อืม
แล้วก็มะขามเทศมะขามเทศก็ฉีดแล้วจะหวาน
อ๋อหวาน
ฝักใหญ่ครับมัน
อ๋อใช่ใช่เมื่อเช้าได้กินแล้วหวาน
ครับ ใช่ครับหวานมากครับ
นะหวานกรอบอร่อย
ครับ
นะซึ่งมันก็อยู่ละแวกเดียวกันนั่นแหละ
เราจะ ครับใช่อยู่ละแวกเดียวกันเราพ่นพร้อมกันได้เลย
นะ โอ้อัตราส่วนก็
อัตราส่วนก็หนึ่งช้อน
หนึ่งช้อนอ่า
ถ้ามะพร้าวก็จะเป็นสองช้อน
อืมอ๋อ
แต่มะขามเทศได้ช้อนหนึ่ง
ครับ
ถ้าสองช้อนแล้วมันจะแรงเกินไปแล้วฝักเขาจะไม่สวย
อืม อืม
ฉีดแล้วใบเขียวฝักก็ใหญ่ถ้าไม่ฉีดฝักจะเล็กคือจะมีไม่กี่ข้อ
เอ่อมะขามเทศใช่ไหมอืมอืม
ครับใช่ครับมะขามเทศพอฉีดไปฝักจะโตแล้วก็
ครับ ครับ
เนื้อจะไอสีจะสวยมาก
เออสีสวยหลังจากใช้คู่หูพระจันทร์กับหน่อไม้ฝรั่งแล้วเนี่ยพี่มีความมั่นใจขนาดไหนครับ
ครับ ก็มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับเพราะเราใช้ตลอดเลย
อืม
ไม่มีไม่หยุดเลยก็ว่าได้
ใช้มาเรื่อยๆ
ครับใช้ตลอด
อืม
ต้องพบ
ความถี่เอาความถี่
ความถี่ก็ห้าวันเจ็ดวันแล้วแต่หน่อไม้ครับ
ครับอืมอืม
เราจะดูหน่อไม้ถ้าหน่อไม้มันออกเยอะ
ครับ
ใบเยอะเขียวอยู่เราก็ยืดไปได้หน่อยหนึ่งแต่ถ้ามันดูโทรมๆเหลืองๆเราก็ต้องลดลงมา
ครับ ครับ
ให้มันถี่ขึ้นมา
อืมอืม
ประมาณห้าวันเจ็ดวันได้ครับ
ครับมั่นใจแบบนี้แล้วเนี่ยอยากจะให้พี่ดำรงฝากให้กับเกษตรกรทั่วประเทศที่ยังไม่มั่นใจเลยเนี่ยที่ยังไม่เคยใช้ถ้าอยากจะใช้เนี่ย ต้องทำยังไงบ้าง
ถ้าอยากจะใช้ก็ใช้ได้เลยครับเพราะใช้แล้วดีจริงครับ
ครับ
เพราะผมใช้ ตลอดไม่ได้หยุดเลยครับ มันดีจริงครับออกจริง แล้วก็ขอฝากใครที่อยากสนใจหรือว่าอยากรู้เกี่ยวกับเวอร์แพนคู่หูของเราก็โทรมาสอบถามได้เลยครับยินดีให้คำปรึกษา
แล้วคุณภรรยาล่ะครับ <laughs> ยืนยิ้มอย่างเดียวมั่นใจไหมเห็นพี่ดำรงใช้แบบเนี้ย
มั่นใจค่ะ
มั่นใจ
เพราะเป็นคนเป็นคนสั่งมาให้
อ๋อเป็นคนสั่งมาให้เป็นคนบอกว่าต้องซื้อใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าอ่าท่านผู้แนะนำมา
ก็ ฝากพี่น้องตาคีนะคะ
ตาคลี
ถ้าท่านใดที่ปลูกหน่อไม้ฝรั่งนะคะ แล้วก็อยากรู้เคล็ดลับยังไงใช้ดีทำไมถึงได้ A A A และทำไมถึงดกทำไมถึงดีเก็บทุกวัน แล้วโดนพี่ดำรงอ่ะแบบเฮ้ยทำไมเขาเก็บทุกวันรวยทุกวันเลย อยากรู้ถามเคล็ดลับพี่ดำรงได้นะคะ แล้วติดต่อมาได้ค่ะ เรายินดีให้คำปรึกษานะคะ ก็เบอร์บริษัท World Class Innovation ยินดีให้คำปรึกษา แล้วก็ให้เกษตรกรลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตค่ะ
ครับ
ยอดเยี่ยมจริงๆค่ะมาใช้แล้วก็ได้ เอ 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 ด้วยกันค่ะ
ครับก็ช่วงนี้ก็ขอขอบคุณพี่ดำรงนะครับแล้วก็พี่เสาวลักษณ์นะครับแล้วก็ท่านผู้แนะนำด้วยนะครับที่เปิดโอกาสให้เราได้มาถ่ายทำในวันนี้นะครับก็ณวันนี้ก็ถือโอกาสเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศไทยนะครับมาช่วยกันลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนกับคู่หูมหัศจรรย์ในช่วงนี้ผมและผู้ร่วมรายการทั้งสามท่านก็ขอลาพี่น้องทุกท่านไปก่อนนะครับลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ดีค่ะ
เวอร์แพน
แอน
หญิงเกษตร
ใช้
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้